เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
โอ้ยทุกคนดูสิวหนูขึ้นเยอะมาก นี่คือแต่งหน้านะถึงดูได้ <laughs> แล้วแบบผิวก็คือ มองไม่ไหวค่ะคุณแม่นะคะ กินอะไรก็ไม่ได้บำรุงอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง คอลลาเจนวิซีอะไรก็คืองดหมดเลยอาหารเสริม แล้วบุญคุณพ่อ ตัวเอง
อืม เนี่ย
ตัวเองจะหยุดกินได้หรือยัง
ยัง
ตัวเองดูหน้าเขาสิ
สิวขึ้นบอก
หน้าเขาพังหมดแล้วเขากินไม่ได้เขาอยากกินแบบตัวเองอะ
มันเป็นอาการแพ้ มันกินไม่ได้
มันใสมากเขามาดูหน้าใกล้
ใจจริงเหรอ
ๆเออ ใสแบบเห็นเส้นเลือดอะใสมากอะ ตอนนี้มีโปรไหม
มีโคคู่คอลลาเจนกับวิตซีไง
มันช่วยเรื่องอะไรบ้างสองอันเนี่ย
ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องบำรุงผิวพรรณให้ขาวใสเนียนนะครับ แล้วก็ยับยั้งการเกิดสิวด้วยตัวนี้คู่นี้ก็คือ380 บาทจาก398คู่หนึ่งนะ
ตอนนี้มีโปรอยู่นะคะ ทุกคนใครสนใจเด้ออยากผิวสวยผิวใสผิวเนียนกระจ่างใสนะคะ กินคู่กันเลยวิซีกับคอลลาเจนคือสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับร่างกายใครที่ไม่ได้กินก็จะแบบประมาณนี้ค่ะ <laughs> อันนี้คือกินแล้วแบบใสมาก จิ้มในตะกร้าเลยค่ะ